บทกรวดน้ำพร้อมแผ่ส่วนบุญ อนุญาตให้บันทึกไว้เปิดฟังตอนกรวดน้ำได้เลย อิทังเมยาตีนังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขเถิด ข้าพเจ้าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่มีชีวิตอยู่และที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับผลบุญกุศลนี้ และขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุข พ้นจากความทุกข์ หากมีสิ่งใดที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกิน ไม่ว่าจะด้วยกายวาจาหรือใจ โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ขอให้ท่านทั้งหลายโปรดอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด เพียงแค่การกรวดน้ำแบบง่ายๆนี้ ก็สามารถส่งผลบุญให้กับคนที่คุณรักได้อย่างล้ำลึก ลองทำดูแล้วคุณจะสัมผัสถึงความสงบในใจเอง อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมแบ่งปันวิธีนี้กับคนรอบข้างและพิมพ์คอมเมนต์ว่าพ้นทุกข์เพื่อให้ชีวิตเรามีแต่ความสุข